ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะพามาดูต้นอากาเวครับ สายพันธุ์แรกนะครับที่ผมจะพามาดูครับ ตัวนี้จะเป็นครอบเหลียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ขนาดกลางครับ อันนี้เป็นต้นลูกมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นแม่ครับครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลายขาวนะครับ ลายขาว เขาจะเป็นแบบคล้ายๆลายสิงเนี่ยครับ แต่ตัวนี้ผมเคยเอาไปวางแดดครับมันเลยไหม้ป่ายครับ เวลาเขาโตมาแล้วครับ ฟอร์มเขาครับจะกลมครับ พวกนี้จะเป็นไส้ขนาดกลางบ่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขียวขาวนะครับ เขียวขาวครับ ต่อมาก็จะเป็นลายเหลืองครับ ขอบเหลืองแต่มีลายสีขาวครับตัวนี้ครับ โตมาเขาก็จะกลมเหมือนกันครับ ใบเขาจะแน่นขึ้นครับ ตัวนี้จะเป็นเหลืองเข้มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหลืองแบบจืดๆครับตัวนี้ครับ ตัวนี้คือใบเขาจะสีก้มๆลงน้อยครับ แต่ตัวนี้คือใบเขาจะตั้งนะครับ ตัวนี้ใบเขาจะสีลงดินน้อยครับ จะสวยกันคนละแบบครับ ตัวนี้เริ่มหื้อนอแล้วครับ ตัวนี้เป็นสายขนนะครับ เหมือนก็เขาเหลาไหมเนี่ยครับ ชิ้นเป็นแบมครับ เขาก็จะเป็นกอเป็นอากาเวนะครับทั่วไปนะครับที่ต้นใหญ่ๆนะครับ ต่อมาก็เป็นแหมสายพันธุ์นะครับที่ว่าดูมีราคาขึ้นแหมน้อยครับดูไฮโซแหมน้อยครับ ตัวด่างครับพวกนี้จะเป็นไม้เล็กนะครับ ลายเขาจะเป็นขีดขีดครับ เหลี่ยงเขียวสลับกันครับ พวกนี้ต้องหากระถางที่มันสูงสูงสูงนะครับเพราะว่ารากเขาจะยังลึกครับ ตัวนี้จะเป็นครอบเรียงทำตัวครับ เขามีหนามทั้งปลายนะครับตัวนี้เขาจะดูดุน้อยครับดุดันแกครับ เวลาจับก็ระวังหนามน้อยนะครับเพราะหนามเขาคมแกครับจากพวกอากาเวครับ ใบเขาปลายเขาจะกว้างนะครับ เก้าใบเขาจะแคบนะครับเขาจะมีขอบเหลืองรอบๆครับก็ปิดเป็นรอยยักษ์ครับ ตัวนี้ครับจะมีราคาน้อยครับ แต่ก็โตจ้าครับ เขาจะเป็นเหลืองเขียวครับตรงไหนเขาจะเป็นสีเหลืองครับตรงนอกจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้ายิ่งเหลืองเยอะก็จะยิ่งแปลงขึ้นครับแล้วจะโตก็จะโตจ้าจ้าครับ อันนี้ผมเลี้ยงประมาณเก็บหนึ่งปีแล้วนะครับ ตัวถัดมาครับ ตัวนี้จะใบเลี้ยวนะครับ เรียวยาวครับ จะมีหนามนะครับปลายๆครับ คล้ายๆฟันฉลามครับ ตัวนี้ก็จะครอบเหลี่ยงเหมือนกันครับ กลางใบสีเขียว เดี๋ยวถ้าโตขึ้นครับใบเขาก็จะกระชับแล้วก็ จะ หนาแน่นขึ้นครับจะสวยมากครับ ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นสายเก่าก็เป็นตัวโปนนะครับตัวนี้ก็จะด่างเหมือนกันครับเป็นเขียวตองอ่อนนี่ครับแล้วขอบเขาจะเป็นเขียวแบบเขียวเข้มๆเนี่ยครับ สวยอีกแบบครับ ตัวนี้จะโตไวน้อยครับเพราะเขียวเขาจะเยอะครับ แต่ว่าเขามีเขียวอ่อนเขียวแก่ครับก็เลยดูแบบศิลปะน้อยครับ ตัวนี้ครับหนามเขาจะโหดครับหนามเขาจะเยอะมากครับ แต่ก็ถือว่าโตไว้นะครับ เดี๋ยวแหมน้อยฮะมันใบเขาแก่ขอบหนามเขาก็จะเข้มขึ้นครับเหมือนกับใบมันไหมเนี่ยครับ พวกนี้หนามเขาจะยาวมากๆเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวพื้นบ้านนะครับ ถึงแม้เป็นตัวพื้นๆก็สวยนะครับที่ทุกบ้านนี่ต้องมีครับถ้าเขาเรียกอากาเวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวครับถ้าเป็นสีเหลืองมันจะแปลงครับ ตัวนี้เป็นด่างขาว มันเริ่มมือนอแล้วนะครับ พวกนี้จะชอบแสงครับ แสงเยอะๆพวกนี้ขยายพันธุ์ด้วยกันใจนออย่างเดียวครับ ที่ผมทดลองดูนะครับ แต่บางสายพันธุ์ก็ฮื้อนอยากครับมาถึงได้ราคาแพงครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแปรคำตัวครับจะเป็นทรงพุ่มครับ มันจะเลื่อยไปเรื่อยๆครับ ใส่ก่อไปเรื่อยๆครับแต่ก่อง่ายครับ แต่ราคาก็ แพงไปหน่อยครับผมซื้อมาตอนนั้นคือก่อเล็กๆที่ประมาณ ห้าร้อยประมาณเนี้ยครับ ดูปกติก็ดูพื้นๆนะครับต้องมาดูตัวจริงครับสวยครับ พวกนี้ใจดินปูเหมือนกับแคนตัสอย่างก็ได้นะครับมันชอบดินล้วนครับบ่อุ้มน้ำครับ แต่ก็ชอบแดดนะครับ แต่ผมก็ใช้สแลมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในการให้มันอยู่ครับอำพรางมันครับ ตัวเขียวมันจะ โตง่ายครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ สวัสดีครับ